โอ้ย สูติกะแตนออกกินขี้หมากลางคืน <laughs> ซื้อลูกโดดอีกบ่
ลาบสดน้ำใส คั้นส้มก็เลยน้ำใส
ทักทายสบายดี FC หมดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามค่ำๆ พาเดี๋ยวไปเอาเถ้ากับแม่สาวนุ้ย สาวทองมีเพิ่น ข้อยจะไปเอาเถ้าอยู่พุ้นละพี่น้อง เอาเถ้าหน้าแล้ง เอาเถ้าอยู่ห้วยโคย เพราะว่าอันน้ำมันแห้ง แต่แห้งมีเมิดเนาะ พาเดี๋ยวไปหาเถ้า เพราะว่าอยู่ตามทงตามท้านี่มันอันนั้นหมดละ มันเถ้าบ่มี พาเดี๋ยวไปเอาอยู่ห้วยโคย ป้าพี่น้อง เอาเถ้า เอาเถ้า ไปกับแม่สาวนุ้ย พี่น้อง ทงนานี่เพิ่นได้กา ได้กาเขียวขึ้นเขียวหมดละ คืออยู่ดอก อันนี้สิคือเดือน 6 เดือน 7 อยู่ดอกเนาะ ซ่ำนี้บ่ ทางนะ ทงนาข้อยยังมีได้กาอยู่เด้ เนี่ยเขียวงามแล้วนี่ นี่มาฮอดห้วยแล้วพี่น้อง พุ้นมีคนเอาอยู่ เพิ่นถามไปเพิ่น ห้วยโคย พี่น้องมาเอาห้วยโคย อันนี้วังกลางบ้านเวงกับบ้านจอมหาด ป้าออกหลายดีเนาะ ข้อยแต่พี่กะเขียวอุ้มทุมอยู่ เขาเอากอดละ ได้บ่สาวกูด ได้น้อยหนึ่ง มีปีงนะบ่ ป้าหายไปเสือเกิบ มันได้ถอดเกิบมาแต่เฮินโลด ป้าโต สั้นกะสั้น ได้อยู่บ่ หลายอยู่เถ้า
ว่ามันเป็นงามเท่าไหร่
เฮ้ย แม่เลยล่ะ มีติดเนาะ
ลงน้ำตื้นก็แล้ว มันก็ได้ช่ำนี้แหละ
นี่ไง กิ้วเอางาม
เปิดโลด
เปิดแล้ว
งามตัวใด
นี่ก็ลอยบนแม่ บนแม่เขียวว้าจ้ะ
<laughs> ขึ้นว้าวเนาะ
กูอัดอยู่กะ ทีนี้
มันคือลืมตัดอันนี้
ก็แบบจ้างฉี่ง่าหายมือละแสน
มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเถ้าเด้อ
เอาโลดแต่ร้อนนึง หากก็ได้เถ้าหน่อยนึงพี่น้อง ครับต้องขึ้นทางอันนี้เลย ขึ้นทางหญ้าทางข้า ข้างามดีตอนนี้
เฮาคอยเอ็ดนะคอยไว้เยอะคอยไว้
สั่นสิเอ็ดไวเติบเอ็ดแห้งเติบ
คอยไว้จะเอ็ดแห้งนี่ขี้เยอะขึ้น เอ็ดคอยไว้
งามอยู่นั่นก็ขี้เยอะก็ขี้เยอะเบอร์ไหมนี่แหละนะ
ขี้เยอะขี้เยอะพัก
นี่มันมักว่าพัก แล้วก็นี่กาเอาอันนั้นมือ มีเลิกเอาบอบอเพิ่นว่าพักโอ้ ลงก่อนมันก็มีปีงอยู่บ่เนี่ย
เอาก็ว่าอยู่กระดิกกระดิกมาตัวหนึงปิงเชน
โย่ เรื่องของมันมันก็ลงก็ลง มันลงก็อย่ามัน
เนี่ยเฮานำละ
งามได้แล้วนะ
งามบ่ได้ ได้แล้ว ได้ปั้นหนึงพี่น้อง ได้หลายแล้วบ่สาวท้องมี
พี่น้องเอ้ยผู้ค้านี่ มันเอ็ดคอย
ย่าง นาคู่ก็ เออเอาอันนั้นนะ
ได้แล้ว
แม่พวกเรานะ
มันนี่แห้งงาม
เข้าคือเฮานั่นน่ะ มันน่ะเนาะ
กินล่ะ
กินบ่
โทมัน ขี้เยอะ
พวกนี้มันมักกินอาหารแบบเฮานี่
มันคือเดียวล่ะ
กินใน
คือ <laughs> กินแต่อาหารเจ ได้ปั้นหนึงแล้ว พี่เดือได้บินมาเจอนี่ ทีมจะคู่นี่บีนั้นมา
คนที่งามนี่นะ
ก็กระไดอีหล่ะ นี่ได้หลายแล้วพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วล่ะเอามือเฮ้ยเอ้ยน้ำแน่ มาเลยกับพอดีเยอะไปซ่อน ไปซ่อนตามห้วยนี่ล่ะ นี่ สาวทองมีคนไปก่อนแล้วบ่ ซ่อนแบบซ่อนปลาน้อยซ่อนกุ้งพี่เลยตามนี้เลอะเยอะได้อันลาบเสือเท่าเลยนะ ลงไปซองมือเลย เราเลิกได้
ความทุกข์ความยากพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ละ
จมเป็นเท่าไร วิถีชีวิตบ้านทุกคนกันแนวนี้แล้วพี่น้องเอ้ยเขาว่าผู้เลิกเยอะว่าเป็นเคยบ้านเวกนะคือบังคักๆเขาว่านะ คันไม่เยอะลำบาก คันเต็มใจลำบากก็มา น้ำคือละลายเนาะขอยองขอยองอยู่ ปลาเพิ่นห้อย
สิละพี่น้องเอ้ย หากินหาอยู่แต่ละมื้อละวันก็ได้
หาไปจมไปคือค่อยนี่ละบ่
ก็จมไป
โอ้ยน้ำ
นี่เข้าดินเข้าคืออันนั้น
เชือกเกิบมากก็ดีล่ะ น้ำลายเลย
เข้าเป็นแค่นี้ เข้าเป็นแค่เข้าเป็นชื่อเข้างาม
เออเออ ป้าตะสุ
นี่ได้แล้วไปซ่อนพวกหัวอยู่มันน้ำใส่ แล้วไปจับปองเอาเท้าไว้เถิด
ฮะ ได้แล้วปลาขมอนตัวนึง
นี่ว่ามันเท่านะไม่คือเรามาเอานะมัน
เท่างามบ่
น้อยชาวเอาลงมึงลูก
ปลาตัวเท่างาม นี่ได้แล้วตัวนึง กุ้งได้สองตัว เชือกของเชือกนี่ไปเลยนี่วัดเชือก คู่ก็ไม่ได้เอาลงมาว่าเอาลงมาลองมึง
ลองจะได้
ได้กุ้งสามตัว เสื้อถุงเสื้อเอา ว้ายปิง สัมพังมันเก่ง
จับอีละ ประมาณก็พอเก้า กว่าบอกมันจับมันนี้จับมันเว้น
เห็นเท่าเอาเท่าอีละ
งาม
งาม
มันงาม
งามกว่าเมื่อกี้นี้อีกเนาะ
มันงามก็เลยเอามือไว้ยายบ้านยายเมืองเพิ่นนี่
คนจบ
ก็สะอาด
แพร่ปกนาล่ะ เห็นหุงอยู่บ่
เห็น
นี่ขึ้นมาแล้ว อัน
บุกเฮ้ยฮอดวันทับปักน้อยๆ โหบุกหั่น
ผู้จะไปเอาต่อก็ถามอยู่ นี่มีได้แต่หอย สาวทองมีเพิ่นก็ได้แต่หอย ลูกไม้อันหนึง ปลากระเดิดอันหนึง
พูดเอาละ จะวิ่งกะมากว่าจะวิ่งไปละ
คอย
ควายจะแย้งกับหมูไป
เด้ไปเอาน้ำมันหั่นย่าแล้ว
เนี่ยละ
นี่ปลาที่ค่อยได้มาพี่น้อง ซ่อนกับบีได้แบบนั้น มันซ่อนแบบ อันห้วยมันเก้ง มันมีย่ามบีมีเพิ่นเลยซ่อนบีได้ นี่ก็เฒ่าเฮาเนี่ย มาฮอดเฮือนแล้ว บ่มี มาฮอดเฮือนแล้วอย่าไปหาซื้อปลามาเสิร์ฟนั่นแหละ หาจักมีปลาหรือบ่แหละ นี่นะพี่น้อง ซื้อปลามาเสิร์ฟลาบเทา อันสี่โตนี่นะ 10,000 พี่น้อง ฮ้อยละ 10,000 พอเพิ่นซื้อเฮอโทเฮ้ย พอเพิ่นซื้อเฮอปลาเซ่ ปลาธรรมดา อันนี้น้องเพิ่นจะลาบสดแน่ละกะ อันค่อยซื้อลาบเทาก็ประมาณสองโตนี่กะประมาณน่าจะพอ
เอาตะบังเด้อ น่ะเขาติดนี่
พักเท่าละหลาย ที่พักเท่าละน้อย
แล้วแต่
โอ้โห ไข่ตัวร้อยนะ
เห็นหุง
เอาเสื้อนี้เลย ไม่ใช่
ฮัลโหล
พักแล้ว
เอาเลย กินเลยสิ
เก็ดปลาบ่
อ๋อ แล้วเอาน้ำอยู่
ต้มปลา เฮากำลังทาน้ำเดือดพี่น้อง แล้วมาพักเถ้าทา
เอาน้ำอยู่
เฮ้ย ไม่ใช่เอาเงินได้
เขียวงามคักอีหลีเฒ่าก็ได้
โอ้ย เสื้อเฒ่า เอาว่าจะได้เงิน ไปจะไป
โอ้ เขียวไข่เพิ่นนี่ล่ะ
แม่ แม่ จะไปมาที่รถไป รถกลับไป
มาแน่จานแน่นอน จ้า เมษาลงไปเพิ่นนี่
อาจารย์เพิ่น
โอ้ย
หม้อต้มปลาเฮากำลังพดพี่น้อง เพิ่นเสิร์ฟปลาแล้วแล้วล่ะ พดจังเลยก็อันมันพดแห้งๆ พอดีเฮาพักเถ้าแล้วก็เทซิเลย แบบโละเอาน้ำฮ้อนๆ นี่นะ แบบเพื่อเถ้ามันสุกบัดนี้
มีหนังเว้ย หนังบ้านเลิกก็แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวเอาจอกก่อน
พอจะหมดได้บ่น้ำ พอได้บ่
อย่าไป พอไหม
พอแล้ว
พอแล้ว พอจะยกยกยก นี่ เฮาเทเซอร์มันฮ้อนๆ นี่พอดีเถ้ากับมันเป็น มันอันมันสุกอันนี้ พอดีเถ้าสุก เห็นบางคนเขาเว้าอันลาบเถ้าเสิร์ฟน้ำดิบอันนี้ แต่ข้อยบ่เคย
พอแล้วบ่ ลาบเถ้าไว้น้อยตักบ่ปลาเนี่ย
พอแล้วตักโลด กำลังซอยผักอยู่ <laughs> เลิกกินยะแล้วพุ้นนะ ลาบเถ้าในลาบปลาใน
ก็จะกินมากินลาบเถ้านะ มีเท่าไหร่
นี่พี่น้องมาคิดเพิ่นอันอาหากามาตะศูนย์
แค่รับสูตรบอกว่ามากินน้ำกันเลยนะ มีเลยพี่ญาติส่งมาเลย
เอามะเขือมาแน่ แล้วก็เอาปิดมะขิดมาแน่ นี่นะมะม่วงเพิ่นหากะเอามา มะม่วงโตน มะม่วงสุก มะม่วงมะมี เคยเพิ่นเอามา อันนี้มะม่วง อันนั้นมาบ่มเอา อันนี้สุกคาต้นเลย แตะไปละ นี่อันนี้พอดีกินเขาว่านะ อันแล้วๆ ซำนี้เขามีมากกิน
ฮะ
มีกับข้าวน้อยเนาะ
เราห้ามเจ้าละเอาขึ้นมาจกเชื่อ
ไม่ ทุกข้าวขึ้นมาได้ไหม แก้วเห็ดสิเฮ้ย มื้อนี้นะ โอ้ เห็ดเพิ่ม มันก็ใกล้ชาไม่ง่าย
เป็นผู้ต้น สิเลอเสือเห็ดเผิ่งมีนะเฮ้ยเนี่ย ทิมเชิญทางเผิ่งนี่เป็นเลย
นี่แหละ มันอยู่แต่ที่ดิน เลิกครับ
อ้าว เป็นฮับโทรศัพท์อีกแล้ว
<laughs> อ้อแล้ว อ้ออยู่นะ ขี่รถจักร อ้อแล้วเด็กน้อยก็ 10,000 อ้อ
เด็กน้อยไปเย็น
หูเด้อ
เด็กน้อยไปเย็นหูแล้วทางพี่
บอกเขาแน่
มีบอกเขาก็โคอยู่แล้ว เขาตกพูน
นี่บ่ อ้อแต่ห้ากิโลแล้ว อ้อแต่เชื่อจะโลไม่เชื่อแว่นเลยเด้อบาด
เออ อย่าเชื่อน้ำเกลือเชื่อแว่น
อ้อแต่แว่นจักเชื่อบ่
โอ้ย นางแบบ <laughs> มันมีเยอะเห็นหงส์มันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย สูติกะแตนออกกินขี้หมากลางคืน <laughs> พบแล้วจะกองหรือยัง
กองอะไร ได้สองกอง ฮอดตอนนี้แล้วอีเมจาต้อง มันเอ็ดมันก็เสียงมันแบบแห้ง
เฮ้พี่น้อง เสื้อมะเขือ เสื้อโหจิเคอ ยำแซ่บขนาดนี่เฮล่ะ
นี่กินแบบนี้แต่หึง
กินเพื่อกินส้มบ่
พี่น้องเอ้ย
มะเขือเฮาก็พอแล้วนี่ ไอ้เนี่ย นี่กำลังปลาเฮา เฮาต้มแล้ว เฮาเอามาใบกลางมันออกก่อน เฮามาตำปนเนื้อกับอันนี้ ปนเนื้อกับมะขิดที่เฮาจี่นี่ มะขิดดิบจี่นี่หอมเลย กลิ่นมันหอม หอมซวยๆ มา อ่ะ เชื่อแล้ว
นั้นทางตะกอเท่านั้น ครับ
นี่เฮาตำนี่ก็ตำพอประมาณ พอบีได้แหละคักมาตำพอประมาณนี่ ปลานี่มันจะก้างหลายนะ
หมูไม่ได้ล้างหรอไปได้
มีสาให้ละ
อ่ะ กินกุ้งหน่อย
ลาบเทาเขียวอำลำขนาด
นี่ละครึ่งบ่อยนะ ไว้เชื่อรับสูตรเนี่ยบ่
แล้วแต่
แล้วเลยใช้ละพรนะละพร มาละพร จงไว้เชื่อรับสูตรเนี่ยบ่
ไม่เลย ไม่เลย มันบ่มีแน่
รับสูตรมันสิน้อย
นั่นก็นั่นเอาปลาจนยังหมุนก็หลับเท่า ที่ได้เท่ามีมาแฮง ซิมนะ ฉันอดบ่ได้
ลูโดดบ่ได้ใช้บ่ ข้าวคั่วใส่แล้วบ่ได้พร
ยัง
อะไร
จางจาง ซื้อข้าวโพด ซื้อลูโดดอีกวะ
ป้า
นี่อันนี้สาวไลพรเพิ่น อันลาบสดพี่น้องในลาบปลา เพราะว่าซื้อเฮือ แล้วก็อันมันหลายพนเอามาลาบสดแน่ ลาบเสือเท่าแน่
แดงเอามากินนะจ๊ะ
เลี้ยงแล้วมันยังมีสีสันเลย
สีกับสีโป๊
โคมีน้ำจ้ะ
ตัวพริกหนูนี่
ช่วยนะ
เป็นจังไร
เอาพักลง
แล้วเอาปลาเจอตำลังเหรอ
ไม่ใช่ขีงมาโต
ลืม
ได้ไปเลยซื้อลงไป
ไปเชื่อนั้นนะ
คือปลาแบบนี้กะปลากะคันชมแล้ว
เนาแล้วมันจะเชื่อ น้ำมัน
แห้ง
มันไม่ได้ว้าวใช่หรอ ปลาคั้นส้มสมัดแล้วนะ ผู้บางคนเขาลาบสดนี่เขาไม่ได้คั้นส้มเลยเนาะ อันนี้นะคันมีคั้นส้มยันกินไม่ได้
ปลากระปลา
มันเร็วๆถ้าแล้วแต่บุคคลมักบางคนก็คั้นส้มบางคนก็มีคั้นส้ม
แต่เอ้ยค่อยนะคันชมจนมันหมุนแล้วโอ้ยกัน
คั้นส้มจนไปเห็นพูดเลยแล้วว่า
มันเป็น
ปลากระปลาน้ำเซ่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ละเซ่
น้ำลายแตก
ลายไหลก็ มันได้หมด
น้ำกันนี่บ่จะน้อย ฮะเชิญมาจอกนะชู
แซ่บ
แซ่บโน่แซ่บโน่ น้ำลายแตะแล้วสิ ลาบเท่ากับลาบสดกันแล้วล่ะพี่น้อง ลาบเท่าเขียวอ่ำทำอยู่มามาพี่น้องกินข้าว
เขียวอุ้มทุ่มสาวทุ่มบ้านถาด
มาเด้อพี่น้องเด้อ เปิดอยู่บ่พี่น้อง
เปิดอยู่
ครับแล้วแซ่บบ่
อืม
เป็นจังไร
จานแซ่บ
ทางเข้ม
เดี๋ยวเข้ม
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวลาบเท่าน้ำเดียวเด้อกินข้าวยำดึกๆลงบนนี้นะ เพราะว่าเฮ็ดสองอย่างเฮ็ดเมนูสองอันลาบเท่าแน่ อันลาบสดอันปลาเซ่แน่ เอาลูกโดดมากินกับแม่
บาย
ถึงเข้ม ได้ละ
เชื่อมาคิดอยู่แถวเลยมาคิดนะ
ไปพวกเอาแน่นอน
ไม่เชื่อเอาแน่
เอาเพชรเนี่ยมันบ่เพชร มักเพชรแท้ๆนอ
ร้านโฟมฟิต
ชูชาชูชา มาเวลาไม่ทานข้าว
เวลาของข้าวด้วยมั้ย
นอนรับ ไทยน้อยนอนรับ